ครับอันนี้เป็นแบตDB 800ครับ ตอนนี้มีอาการคือเปิดเสียบโดรนนะครับ แล้วแบตติดเลย อันนี้เป็น เลขตัว SN แบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวลองสแกนให้ดูครับ สแกนให้หน่อย นี่ หันโทรศัพท์มาหน่อยนี่ อันนี้เป็นเลข SN แบตเตอรี่ครับเดี๋ยวขอเทียบนะ นี่ครับ นี่ โอเค ครับ อาการคือเสียบแล้วโดนติดเลยนะครับ นี่ครับโดนติดแล้ว ยังไม่ได้กดเปิดนะครับ แต่ตัวโดรนทำงานแล้ว นี่ไฟเขียวขึ้นแล้ว
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้วกรุณาลงจอดและเติม
อันนี้โดรนยังไม่ได้เปิดนะครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
นี่
เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านบน
ข้อมูลแบตไม่ขึ้นด้วยนี่
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
ASN แบตไม่ขึ้นด้วย นี่ครับ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
นี่ แบตก้อนนี้ครับนี่เปิดให้ดู นี่ครับ ตัวนี้ SN แบตครับนี่ SN แบตเตอรี่ SN แบตเตอรี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวลองปิดแบตให้ดูครับ ปิดแบตแล้ว ตัวโดรนยังเขียวอยู่นะครับยังไม่ตัด
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางปิดด้วยความระมัดระวัง
นี่ แบตเตอรี่
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง ยังคงได้รับการแจ้งเตือนว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางปิดด้วยความระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
นี่แบตปิดอยู่นะครับ นี่แต่โดนเชื่อม
Fasten all arm locks securely to prevent potential safety risks.
นี่ ไม่ขึ้นแบตด้วย ครับ
Obstacle above aircraft. Fly with caution.
อีกรอบหนึ่ง
Image transmission signal lost. Aircraft disconnected.
SN แบตเตอรี่ครับ โอเค ครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับแบตลูกอื่นครับ นี่ นี่ครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติด เปิดแบต นี่ เนี่ยครับ ถึงจะใช้งานได้ปกติครับ แบตก้อนนี้ครับ เสียบแล้วติดเลย นี่
No more liquid payload.
ครับเป็นแบต
Land and refill.
DB 800ครับ นี่
Fasten all arm locks securely to
ครับ